อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มีร่องรอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ก็สูดอากาศบริสุทธิ์เดี๋ยวจะพามาชมเห็ด เห็ดที่ว่ากินไม่ได้เนาะ อ๋อเขามาตัดทำเป็นกระโจมเด็กเล่นหรือเปล่า นี่มาดูเด้อเห็ด นี่ โอ้งามงามเห็ดอะไรกินไม่ได้หรอกเห็ดพวกนี้เนาะ โอ้โห แข็งมันหินเลยอะแข็งโป๊ก น้ำแข็งมันยังไม่ละลายเนาะ เห็ดพวกนี้เราต้องไปดูในหนังสือเนาะ แต่ว่าตามหลักแล้วก็กินไม่ได้หรอกเห็ดพวกนี้ขึ้นธรรมชาติแบบนี้เนาะ สวยงามมาก ขอบคุณนะคะ20 ล้านดวงใจ ขอบคุณนะคะ คุณนพร สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจต่างแดนเนาะ ขอบคุณมากมายเนาะ นานๆจะได้เจอกันสักทีเนาะห่างหายกันไป นี่ค่ะ ก็ธรรมชาติ สวยงาม ดูต้นไม้ต้นนี้ตายว่าโอ้ไม่เหลือ นี่ ไม่เหลือไม่เหลือ เด็ดสมงเท่งแล้ว เด็ดสมงเท่ง โอ้ยบรรยากาศ สุดยอด ถ้าหน้าร้อนมาเดินอย่างนี้ไม่ได้ ตัวเห็บมันเยอะ เห็บสัตว์มันเยอะ อันตรายมาก นี่เราเดินได้ช่วงนี้แหละ ถ้าเดือนหน้าเนี่ย เราจะมาเดินเล่นแบบนี้ไม่ได้ อันตราย นี่ก็ตายอีกแล้ว โอ้เสียดายต้นไม้ตายเยอะ เนาะอายุเขาประมาณนี้นะคะเนี่ย คุณยายสวัสดีน้องตายจ้า เห็ดกินไม่ได้น้องยา เห็ดพวกนี้กินไม่ได้หรอก เห็ดโคนไม้แบบนี้ แล้วเขาก็จะแข็งโป๊ก เห็ดพิษจะเยอะมาก เห็ดที่กินได้นะน้อย เห็ดพิษเยอะ ดูว่าอยู่ว่าเขาตัดต้นไม้ทำอะไร ดูเขาตัดแล้วเขามาทำเป็นกระโจมอย่างเงี้ย ตัดทำกระโจมทำไมก็ไม่รู้ นั่งก็ไม่ได้ นอนก็ไม่ได้เนาะนี่35 ล้านดวงใจขอบคุณค่ะมาชมบรรยากาศนะคะ ในชีวิตต่างแดนค่ะ ก็ ป่าเขาลำเนาไพรข้างบ้านนะคะ ติดก็อุดมสมบูรณ์มาก ต้นไม้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ปลูกเนาะ ขึ้นเองจากเม็ดนะคะ แล้วเขาก็หมดอายุเองค่ะ นี่อย่างต้นนี้เห็นไหมเนี่ย ไม่มีใบเนี่ยต้นนี้ก็ตายแล้วใหญ่โตมาก ตรงนี้ตายหลายต้นมาก เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นทะลุไปตรงบ้านที่เขารื้อตรงนี้เนาะ ตรงนี้เมื่อก่อนเคยมีบ้านแล้วเขาก็รื้อออกไปเนาะ แล้วก็ปล่อยที่ของอำเภอเป็นที่ของอำเภอเนาะทิ้งรกร้างเอาไว้ แล้วเมื่อก่อนเขาให้เช่าไง ตอนหลังเราก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาถึงยกเลิกเนาะ เราก็รื้อทิ้งไปเนาะ นี่ เราก็จะบุกมาอย่างนี้เนาะ น่าจะมีเห็ดให้เก็บเด้อ ไม่มีเนาะ นี่ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ที่แวะมาทักทายกันนะคะ นี่เราก็เดินหาทางออกไม่ได้ จับหมวกไว้ก่อน นี่ทะลุมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น สมัยก่อนก็จะมีบ้านปลูกไว้ตรงนี้นะคะ นี่บรรยากาศสวยงามค่ะ และมีสิ่งขับถ่ายทิ้งเอาไว้นะ นี่เห็นไหมเนี่ย เจ้ากวาง เจ้ากวาง ไม่หรอก คงมีคนมาเล่นทำเป็นกระโจมไง ตัดทำเป็นกระโจม แอบตัดต้นไม้ตัดซีซัวไม่ได้นี่ตรงนี้ ก่อนเคยมีบ้าน เคยมีบ้านแล้วตอนนี้ก็รื้อออกหมดแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ โล่ง ตรงนี้สวยงามมาก บรรยากาศสวยงามมาก ก็ประมาณนี้เนาะ บรรยากาศข้างในป่าเนี่ย ฝั่งโน้นก็เป็นเขา เห็ดก็ไม่มีนะ แต่ป่าทางโน้นยิ่งเยอะเนี่ย ฝนก็ลงแล้ว ฝนก็เริ่มลงเนาะ เราก็แบตเตอรี่เราก็เหลือไม่ 2 ขีด 3 ขีดเนาะ แล้วฝนก็ลงแล้ว ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงค่ะ เราก็คงจะได้เดินกลับแล้วล่ะ พามาเที่ยวชมป่าอุดมสมบูรณ์สวย